สนับสนุนโดย กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการอาเซียนบวกหกค่ะ รายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นรู้ข่าวรู้เราเท่าทันอาเซียนค่ะ ในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับผู้ประกอบการของเรานะคะ ที่ทำธุรกิจทั้งในประเทศ และก็ต่างประเทศและประสบความสำเร็จด้วยค่ะนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอนั่นก็คือเรื่องของ Touchable แบรนด์ไทยระดับอินเตอร์นั่นเองค่ะ เรามาพบกับแขกรับเชิญของเรากันเลยค่ะ นั่นก็คือคุณปริชาติปูเรวานนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการฝ่ายส่งออกต่างประเทศ Able Interior Workshop Company Limited นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามก่อนเลยค่ะ ตอนนี้สินค้าเรื่องของแฟชั่นงานดีไซน์ทั้งหลายในช่วงสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ ยังถือว่าเติบโตเป็นไปได้ดีไหมคะ
ก็ในระดับหนึ่งในวงการของเฟอร์นิเจอร์ที่เราจัดอยู่แล้วตอนนี้ก็คือมันไปได้ของมันเรื่อยๆนะคะในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ก็คือยังมีการซื้อเข้ามาโดยโดยตลอดตลอดทั้งปีนะคะ
ค่ะ อืม
อีกอย่างหนึ่งแนวเฟอร์นิเจอร์งานของเราจะเป็นงานที่เรียกว่าแหวกแนวจากประเภทงานเฟอร์นิเจอร์ประเภทอื่นๆโดยการนำวัสดุเหลือใช้เข้ามาประกอบในการทำเฟอร์นิเจอร์แต่ละตัวทำให้ดูมันมีมูลค่าและก็สวยงามขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
อือฮึตอนนี้หลายๆคนที่เป็นผู้ประกอบการที่ทำเรื่องของการส่งออกกำลังตื่นตัวเรื่องของ เอ อี ซี ค่ะส่วนตัวตื่นเต้นหรือว่ามีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะแน่นอนค่ะตอนนี้ เอ อี ซี เป็น topic ที่เรียกว่าทุกคนจะต้องเรียนรู้เพราะว่าเรากำลังจะเข้าสู่สมาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
หนึ่งเราต้องรู้แน่นอนว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงและก้าวไปยังไงพร้อมๆกับอาเซียนประเทศเพื่อนบ้านของเราคือเราต้องหนึ่งเราต้องหาข้อมูลอยู่แล้วแล้วสองเราต้องรู้ว่าอ่ามันจะมีความอ่า
อืม ค่ะ
feedback กลับมายังไงในเมื่อเกิดเราเปิดตลาดอาเซียนแล้วเราจะเป็น
อืม ค่ะ
เราจะเป็นผลดีต่อเรามากน้อยขนาดไหนเบื้องต้นเราก็ได้มีการศึกษาไว้แล้วระดับหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ค่ะทางบริษัทมีการเตรียมเรื่องของความพร้อมด้านไหนบ้างคะอย่างเรื่องของพนักงานค่ะเพราะว่าภาษาเนี่ยบางทีก็เป็นสิ่งที่สำคัญด้วยหลายๆบริษัทยังเพิ่งจะเริ่มต้น
ถูกค่ะ ค่ะ
จริงๆถ้าถามว่าช้าไปไหมมันก็อาจจะช้าไปนิดเล็กน้อยแต่ว่าในส่วนตัวทางบริษัทค่ะมีการเตรียมความพร้อมยังไงด้านไหนบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ในส่วนของทางด้านบริษัทเนี่ยคือหนึ่งก็ต้องมีการอบรมเรื่องภาษาอยู่แล้วส่วนหนึ่งเราต้องภาษาหนึ่งเราต้องได้แน่นอนจะต้องถูกต้องชัดเจน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะสองเราก็ต้องมีให้ความรู้ว่าเมื่อเราก้าวไปสู่ เอ อี ซี แล้วบางทีเราอาจจะไปแล้วไปรุ่งบางทีเราอาจจะไปแล้วอาจจะไม่รุ่งค่ะก็ต้องมีการเตรียมตัวกันเบื้องต้นอยู่ระดับหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อือฮึฉันถามถึงเรื่องของความน่าสนใจด้วยค่ะ ถ้าเปิดอาเซียนเราคิดว่าประเทศไหนน่าเข้าไปลงทุนมากที่สุด หรือว่ามีอะไรอีกที่น่าสนใจบ้าง
ค่ะถ้าเกิดพูดในอ่าอาเซียนอาเซียนเนี่ยยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกเยอะ อย่างเช่นทรัพยากรธรรมชาติที่ยังสมบูรณ์อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเรา อย่างเช่นพม่าหนึ่งป่าไม้สมบูรณ์
ค่ะ อืม
แหล่งธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่
ค่ะ
หรือไม่กระทั่งลาวแร่ธาตุต่างๆก็ยังสมบูรณ์อยู่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือยังไม่มีนักลงทุนที่เข้าไปลงทุนอย่างเท่าไหร่
ค่ะ
ก็เป็นประเทศที่น่าน่าสนใจอยู่อยู่ระดับหนึ่งค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
ความน่าสนใจนอกเหนือจากประเทศต่างๆแล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งที่น่ากังวลมาก เอส เอ็ม อี ในบ้านเราเกิดขึ้นมาเร็วแล้วก็ตายไปเร็วเหมือนกันก็มีหลายรายด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่าอะไรที่เป็นจุดอ่อนของ เอส เอ็ม อี ไทยคะ
จุดอ่อนของ เอส อี ไทยคือ หนึ่ง ยังไม่เข้าสู่กลุ่มเป้าหมายอย่างแท้จริง
อือฮึ ค่ะ
สอง อ่ามาแล้วคือยังไม่ได้เรียกทาง Marketing ยังไม่ค่อยเป็นที่ทำ
ค่ะ
Marketing ที่รู้จักเท่าไหร่นะคะ
อืม
บางทีเวลาเราเข้าไปทำการตลาดอะไรบางอย่างเนี่ยเราต้องเข้ากลุ่มถึงกลุ่มลูกค้า
ค่ะ
สอง เราต้องทำของ Product ให้เราดูน่าเชื่อถือ
อืม
รู้สึกว่าทุกคนดูแล้วอยากจับ
ค่ะ
อยากจับอยากทดลองใช้
อืม
คือเราเราต้องเข้าเราต้องตีโจทย์ตรงนั้นให้ได้ก่อนค่ะ
อืมเรื่องของการหา target ค่ะบางคนทำสินค้าคิดว่าสินค้าของตัวเองดีมากแต่ว่าเจาะไม่ไม่ถูกกลุ่มเป้าหมายอย่างนี้เรามีเทคนิคมีเคล็ดลับยังไงที่จะแนะนำผู้ประกอบการของเราบ้างไหมคะ
ค่ะ ถ้าเกิดเทคนิคอย่างที่เราที่เราอย่างเบื้องต้นเนี่ย ถ้าเกิดเราจะเข้าไปสู่ตลาดใดตลาดหนึ่งคือเราต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มลูกค้านั้นชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษ
อืม
และเราก็ต้องเอาอันนั้นมาทำการบ้านว่าเราต้องปรับกลยุทธ์ของเราให้เหมาะกับ target นั้นยังไง
อืมค่ะอือฮึแล้วจุดแข็งนะคะของไทย
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ไทยก็น่าจะมีจุดแข็งเยอะมากพอสมควรส่วนตัวคิดว่ามีอะไรบ้างคะ
ก็หนึ่งน่าจะเป็นเรื่องอ่าเม็ดเงินการลงทุนที่ยังมีการสนับสนุนจากภาครัฐหรือทางด้านหลายๆหลายๆอย่าง
ค่ะ อือฮึ
นะคะ
ค่ะอืมค่ะถ้าจะถามถึงเรื่องของจุดแข็งจุดอ่อนไปแล้วตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือความตื่นตัวของนักลงทุนชาวต่างชาติในส่วนตัวคิดว่านักลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยเขาตื่นเต้นหรือว่ามองประเทศเรายังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ในประเทศไทยนี้คือมีหลายประเภทมีหลายอย่างที่ยังจะต้องน่าน่าลงทุนอยู่ไม่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของแรงงานที่มีฝีมือนะคะที่ตรงนี้คือเราเราเราสู้สู้ประเทศอื่นได้แน่นอนค่ะ
ค่ะ อืมค่ะการเข้าไปทำการค้ากับต่างชาติบางคนก็ไม่ได้ดวงดีเสมอไปเข้าไปแล้วกลับมามือเปล่าก็มีขาดทุนบ้างก็มีค่ะแต่ว่าทางบริษัทเนี่ยก็ทำเรื่องของการส่งออกเป็นสิบปีแล้วค่ะเขามีวิธีมีเทคนิคการทำยังไงคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ หนึ่งคือเราต้องดูแลลูกค้า
อือฮึ
เราต้องต้องดูว่าเราเราส่งไปแล้วปุ๊บ feedback ในการตลาดของบ้านเขาเป็นยังไงบ้างขายดีไหมหรือมีอะไรจะต้องปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะสมกับตลาดเขาหรือเปล่าเราก็ต้องเอาอันนั้นมาปรับเปลี่ยนกับวัสดุของเราว่า
ค่ะ ค่ะ
ทำไปแล้วเขาสามารถขายได้หนึ่งต้องราคาไม่ไม่สูงจนเกินไปจนที่เขารับไม่ได้ที่เขาไปขายต่อแล้วจะรับไม่ได้อ่ะ
อืม ค่ะอือฮึ
อืม
อย่างตอนนี้สินค้าที่ทำอยู่เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้าน
ค่ะ
target ของคุณ ก็คือโรงแรม
ถูกค่ะ
อ่าฮะถ้าจะถามเรื่องของเอ่อการแข่งขันนะคะ สินค้าพวกนี้การแข่งขันสูงมากเหมือนกัน คู่แข่งน่าจะมีเยอะ
เยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เรามีวิธีสู้ยังไงบ้างคะ
คือหนึ่งเราจะต้องหาเอกลักษณ์ของตัวเองให้เจอว่าเราจะต้องออกมาจากตรงนั้นยังไง
ค่ะ
คือหนึ่งเราจะไม่ทำเหมือนกับเขาแน่นอนสองเราจะต้องหาว่าดีไซน์เราคือดีไซน์เราให้มันมันไปและเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ดูแล้วไม่ไม่เหมือนกับตลาดทั่วไป
อืม
สร้างมูลค่าให้มันสวยงามประณีตใส่ใจในการทำอันนั้นคือสิ่งที่เรายึดมั่นมาตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็สามารถจับตลาดอยู่
อืม อืม
โดยโดยตลาดเราคือก็ยังยังจับอยู่ตลอดได้อยู่ตลอดค่ะ
ค่ะ จุดแข็งของ Touchable คืออะไรคะ
อ่าน่าจะเป็นฝีมือคนไทยล้วน
ไทยล้วนเลย
ไทยล้วนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นำเศษอย่างที่แจ้งไปว่าใช้วัสดุเหลือใช้
ค่ะ
จากที่เราทำในโรงงานเนี่ยค่ะอาจจะตัดไม้ชิ้น
อือฮึ
เราตัดไม้ชิ้นมาแล้วปุ๊บเอาเศษเหลือวัสดุปุ๊บเราก็มาทำต่อ ให้มันเป็นโต๊ะเฟอร์นิเจอร์นั่งใช้งานได้ปกติเนี่ยค่ะ
อืม
มันมันคือเป็นการนำของที่เหลือใช้กลับมาทำอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ
คือหนึ่งอันนี้คือตลาดชอบในเรื่องของว่าวัสดุที่นำมาเหลือใช้และรีไซเคิลอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งมันจะค่อนข้างไปได้ดีค่ะ
ค่ะ อือฮึเป็นงานดีไซน์แล้วก็ดีไซเนอร์ก็เป็นคนไทยด้วย
ถูกค่ะ
ค่ะเรื่องของงานฝีมือหรือว่าเรื่องของงานดีไซน์เรากลัวไหมคะว่าวันหนึ่งถ้าเราเปิดอาเซียนแล้วคนเก่งๆจะโดนต่างชาติดูดไป
อ่าส่วนหนึ่งเราก็กังวลอยู่ตรงนี้ เพราะว่าหนึ่งอ่าคนเรามีฝีมือค่อนข้างมากและทำงานกับเรามานาน
อือฮึ
คือเราก็ต้องมีการพูดจาโดยการปรับกลยุทธ์ในอ่าออฟฟิศหรือใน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 โรงงานเราให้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 ดูว่าเขาอ่าอยู่กับเราดีกว่าดีกว่าไปทำงานอยู่ที่เมืองนอกค่ะ
ค่ะ อือฮึ โอกาสของผู้ประกอบการไทยตอนนี้ถ้าใครที่เป็นพนักงานประจำอยู่เป็นมนุษย์เงินเดือนอยู่แล้วอยากทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะทำได้ไหมคะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน
อ่าโอกาสทุกคนมีโอกาสหมดค่ะแต่ขึ้นอยู่ว่าจะกล้าไปลงทุนมากน้อยขนาดไหน
อืม
คือหนึ่งจะต้องมีความรู้โดยพอสมควรในการส่งออก
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ต้องรู้จัก Product ของเราจริงๆว่า Product เราคือไปได้ไกลมากน้อยขนาดไหน
ค่ะทุกวันนี้ส่งสินค้าไปกี่ประเทศนะคะ
ค่ะ ก็ทั่วโลกค่ะหลายประเทศค่ะค่ะ
ทั่วโลกเลยประเทศไหนที่ feedback ดีที่สุดคะ
feedback ดีที่สุดก็จะเป็นถ้าเกิดพูดในโซนของยุโรปก็จะเป็นเบลเยียมฝรั่งเศส
ค่ะ
และเกิดกลับมาในเอเชียก็จะเป็นอินเดียเกาหลีสิงคโปร์อันนี้มียอดซื้อตลอดทั้งปี
อืม ค่ะ
ค่ะ
ฉันคิดว่าความชอบของแต่ละประเทศน่าจะไม่เหมือนกันแน่เลยแต่ละประเทศมีความยากง่ายในการเข้าไปทำตลาดหรือว่าทำสินค้ายังไงบ้างคะ
ค่ะ อ่าอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์ของจะต้องเล็กกระทัดรัดเพราะว่าเนื่องจากที่อยู่อาศัยไม่ได้ใหญ่โต
อืม
หรูหราเหมือนบ้านเหมือนบ้านเราทุกตารางนิ้วของเขาค่อนข้างแพงหนึ่งอ่าเฟอร์นิเจอร์คือจะต้องเหมาะกับบ้านต้องต้องเล็กกระทัดรัดไม่ใหญ่จนเกินไป
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดข้ามมาที่อินเดียก็ต้องมีสีสันลูกเล่น
อ๋ออ่าฮะค่ะ
อ่าให้ดูหน่อยเพราะว่า อ่าเขาจะชอบสไตล์เป็นอย่างนั้นที่มี pattern เยอะๆอ่าจะขายได้ดีมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วถ้าอย่างไปโซนยุโรปอะคะ
ยุโรปก็จะเป็นอ่าแนวธรรมชาติ natural พวกนี้ไม่มีสีสันมากมายเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมดูแล้วสบายตา
อื
อ่า
ม
ยุโรปจะจะชอบประเภทนั้นค่ะ
ค่ะและอย่างการเข้าไปทำตลาดแต่ละประเทศค่ะถ้าเราไม่มี partner หรือว่าเราดุ่มๆไปเองเลย
ค่ะ
แบบนี้จะยากหน่อยไหมคะ
อ่าค่อนข้างยากค่ะถ้าเกิดหนึ่งเราเราจะต้องเรียกว่าทางที่ดีคือหนึ่งเราจะต้องมี
ค่ะ
distributor ที่เราสามารถไว้วางใจได้ที่จะเป็นอ่าเป็นตัวแทนจำหน่ายเราในแต่ละประเทศ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเรามีตรงนี้ปุ๊บเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำอะไรบ้างต้องเอาสินค้าเราไป
อือฮึ ค่ะ
display ยังไงหรือจะไปขายยังไงเพื่อให้เพื่อให้มันขายได้
ค่ะ ค่ะ
คือควรควรจะมีค่ะ
อืมช่องทางการจัดจำหน่ายค่ะเรามีวิธีการหายังไงบ้าง
ค่ะ อ่าช่องจัดจำหน่ายของเราคือหนึ่งเราต้องออกแฟร์เป็นประจำทุกปี
อืม
ตอนนี้เราพัฒนาจากแฟร์ในประเทศไปต่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะเพื่อได้พบปะลูกค้าได้ได้ได้ถูกต้องคือจากจากกลุ่มเล็กกลายเป็นกลุ่มใหญ่แล้วตอนนี้สองเราก็มีโชว์รูมอยู่ของเราที่เราจะขายของแบบพบปะลูกค้าทั่วไปลูกค้าปลีกทั่วไป
อือฮึ ค่ะ อืม อืม
ค่ะแล้วก็อาจจะมีทางสื่อสารกันบ้างทางอีเมลส่งแคตตาล็อกคุยกันในกรณีที่ลูกค้ายังไม่เคยเคยเห็นเห็นเราผ่านสื่อต่างๆ ก็จะมีการติดต่อมา ก็จะมีการพูดคุยส่งแคตตาล็อกไป
ค่ะ
แล้วก็มีอาจจะมีนักเจรจาธุรกิจกันนอกรอบหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมการไปออกงานแฟร์ค่ะเราเลือกไหมคะว่าเราสินค้าเราควรจะไปออกงานแบบไหน
อ่าส่วนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเราเป็นอ่าอยู่ในกลุ่มประเภทของโรงแรมกับรีสอร์ทและลูกค้าเราส่วนมากจะเป็น high-end
ค่ะ
เราก็จะต้องเลือกอ่าลักษณะในการออกออกแฟร์หน่อยหนึ่งว่าให้ดูแล้วให้เหมาะกับอ่าเฟอร์นิเจอร์เราไปด้วยกันได้ค่ะ
ค่ะสินค้าวางอยู่ที่สยามพารากอนด้วย
ชั้นสี่ใช่ค่ะ
ค่ะ เคยมีชาวต่างชาติมาแล้วมาถ่ายรูปเพื่อจะเก็บรูปไว้ไปแบบทำเองเหมือนก๊อปไปไหมคะ
อ่าก๊อปไหมมีแน่นอนค่ะโดนประจำไม่ว่าในกระในกระทั่งแฟร์อะไรพวกนี้คือเราเราทำอะไรไม่ได้นอกจาก
ค่ะ
ถ้าเกิดทำได้ถึงเราต้องมีต้อง copyright
ค่ะ
ที่ที่มีลิขสิทธิ์ของเราเป็นของเราเองค่ะแต่ก็ต้องมีอยู่แล้วในการเดินผ่านหรือจดจำวัสดุจดจำลักษณะท่าทางเงี้ยก็มีเอาไปมั่งไปทำลักษณะที่คล้ายคลึงกัน
อืม ค่ะอือฮึ
ค่ะในประเทศของตัวเองค่ะ
อืมแล้วเรามีวิธีการป้องกันยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกจะต้องมี copyright หนึ่ง สองคือเราก็ต้องอาศัยพวกคนที่รู้จักกันบางทีไปเดินแฟร์ต่างประเทศอะไรอย่างงี้ว่าเจอของเราอะไรอย่างงี้ก็จะมีการจากบริษัทนู้นบริษัทนี้อะไรอย่างงี้มีการพูดคุยกันตลอดเวลาจึงทำให้รู้ว่าเอ๊ะบริษัทนี้ไม่ได้ซื้อเราแต่ขายของคล้ายๆเราอาอาจจะไม่เหมือน
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีลักษณะ proportion ที่เหมือนกัน
ค่ะ
อ่าอันนั้นเราก็จะต้องมีการพูดคุยไปยังบริษัทนั้น
ค่ะ
ว่าอ่าเตือนไปว่าอ่าลักษณะการทำแบบนี้มันผิดกฎหมายทำไม่ได้ค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
ทุกวันนี้เราทำ marketing ให้กับให้กับ สินค้าของเราผ่านช่องทางไหนบ้างคะโลกออนไลน์เราเข้ามายุ่งด้วยไหมคะ
ค่ะ อ่าถ้าเกิดในเรื่องของ Touchable ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าสู่โลกออนไลน์อย่างเต็มตัวแค่อ่าเรายังไม่ได้ทำตรงนั้นเต็มรูปแบบเราจะลักษณะที่เราทำนี้ก็จะเหมือนลักษณะเป็น
ค่ะ
e-catalog มากกว่าที่จะส่งผ่านทางอีเมลกับลูกค้าโดยตรง
ค่ะ อืม
แล้วมีการพูดคุยเรื่องราคาสินค้าโดยการอาจจะต้องผ่านอีเมลหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะในอนาคตค่ะเราวางแผนไว้ที่จะไปเปิดขยายฐานการผลิตต่างประเทศไหมหรือว่าเรานำจะเอาสินค้าไปประเทศไหนอีกค่ะ
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดจะเพิ่มฐานการผลิตในต่างประเทศคือตอนนี้คืออ่าในประเทศเราโฟกัสในที่ประเทศแรงงานประเทศไทย
อืม
คือเพราะว่าลักษณะงานประเภทนี้คนไทยทำได้ดีมากกว่าประเทศอื่น
ค่ะ อือฮึ
ค่ะถ้าเกิดขยายตลาดไหมอ๋อแน่นอนค่ะต้องขยายไปไปประเทศที่เรายังไม่เคยไป
ค่ะ อืม
ก็มีมีตอนนี้ก็มีเริ่มเริ่มเข้ามาที่สนใจที่จะเข้าไปทำตลาดลูกค้าพอจะให้เราไปทำตลาดให้ก็อย่างเช่นรัสเซียเรายังไม่เคยลองก็ก็ก็ลองพูดคุยกันอยู่ระดับหนึ่งแล้วว่าเราจะไปหารัสเซียดูไปสเปนดูดูว่าเห็นเขาบอกว่าของเราแปลกใหม่ที่ประเทศเขายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เขาก็ยังจะเอาตัวนี้ไป
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
test test ที่ตลาดเขา
อือฮึ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าบ้านเราเนี่ยเอ่อยังเป็นฐานการผลิตที่ดีแล้วเรื่องค่าแรงสามร้อยบาทค่ะมันมีผลกระทบกับกับเรามากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ระดับหนึ่งค่ะเพราะว่าถ้าเกิดค่าแรงขึ้นปุ๊บก็คือต้นทุนทุกอย่างจะต้องขึ้นสูงขึ้นใช่ค่ะราคาก็ต้องสินค้าก็ต้องเพิ่มขึ้น
อือฮึ ก็สูงขึ้น อืม ค่ะเราไม่คิดที่จะแบบว่าย้ายฐานการผลิตไปประเทศที่ค่าแรงถูกๆเหรอคะอย่างเช่นแบบกัมพูชาเออพม่า
ค่ะ อ่ายัง skill ตรงนั้นเขายังไม่ได้
อื
ค่ะอย่างที่บอกว่าคนไทย
ม
skill ค่อนข้างในเรื่องของทำพวกนี้ค่อนข้างสูง
ค่ะ
อ่าในระดับของพม่าหรือกัมพูชาหรือลาวเองคือ skill ตรงใช่ค่ะ
ยังเป็นแรงงาน อืม
ยังยังจะต้องเรียกกันว่าจะต้องสอนกันอีกเยอะคือยังไม่มี
ค่ะ
skill ทางด้านนั้นคือ
อือฮึอีกนิดนึงค่ะเรื่องของตลาดต่างประเทศค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าหลายๆคนก็บอกมาว่าเศรษฐกิจบางประเทศไม่ค่อยดีเรามีวิธีการกำจัดปัญหาเหล่านี้ยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะอ่าถ้าเกิดในทางทาง Touchable เราเนี่ยก็คือมันในการของการตลาดของเราในการทำตลาดต่างประเทศเนี่ยคือมันไปได้เรื่อยๆของมันอยู่แล้วอย่างที่เราบอกว่า Product เราหลากหลายแตกต่างจากคนอื่นมันก็ไปของมันได้เรื่อยๆอาจจะมีติดขัดบ้างในบางกรณีโดยประเทศอาจจะมีเรื่องปัญหาเศรษฐกิจหรือเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องก็ทำให้การชะลอการสั่งซื้อน้อยลงไป
ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
เราก็ยังเราก็ต้องปรับกลยุทธ์ในการมองหาไปประเทศอื่นที่มีกำลังซื้อค่อนข้างสูงแล้วเข้าไปทำตลาดตรงนั้นค่ะ
อืม ค่ะเรามีวิธีการวิเคราะห์วิจัยตลาดแต่ละประเทศยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนหนึ่งก็เราวิจัยอาจจะดูในเรื่องของเศรษฐกิจโดยรวมของแต่ละประเทศว่าเขาประเมินมาว่า
อือฮึ
ว่าค่ะเขากี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ชะลอไปกี่เปอร์เซ็นต์เราก็ต้องเอาเอาตัวเลขตัวเนี้ยอาจจะดูยุ่งยากอาจจะดูปวดหัวหน่อยนึงแต่ก็คือเป็นพื้นฐานในการที่เราเอามาวัดดูว่าเอ้ยตรงนี้มีการชะลอการจับจ่ายใช้สอยหรือเรื่องของ
อืม ค่ะ
investment ต่างๆอ่ะเราก็ต้องมาปรับดูแล้วว่าเราก็ต้องถอยถอยจากตรงนี้ไปแล้วก็มองหาตลาดอื่นแทนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ตั้งแต่เราทำธุรกิจมาค่ะ อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เจอกับผู้ส่งออกน่าจะมีเยอะแน่เลย อยากจะให้บอกหน่อยค่ะว่าเราเจอปัญหาอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วเรามีวิธีกำจัดอุปสรรคเหล่านั้นได้ยังไง
อุปสรรคการส่งออกก็คือหนึ่งแน่ๆก็คืออาจจะมีในเรื่องของการอ่าโลจิสติกโดยบางบางส่วน
อืมการขนส่งค่ะ
อ่าการการขนส่งไปประเทศไกลๆก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของเรือไปถึงอาจจะต้อง delay หรือล่าช้านะคะก็นั้นก็เป็นอุปสรรคส่วนหนึ่งในในการทำส่งออกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเวลาส่งออกล่าช้าอย่างเงี้ยค่ะ มันมีผลกระทบกับเรามากน้อยแค่ไหนคะ
อ่าผลผลกระทบล่าช้าก็คือหนึ่งก็มีมีส่วนหนึ่งด้วยนะคะก็คืออาจจะลูกค้าไปส่งของไม่ทันตามที่นัดหมายกับลูกค้าปลายทางไว้เขาอาจจะมีสเก็ตเรือ
ค่ะ
delay ไปปุ๊บคือการส่งของเข้าท่าก็จะมีก็คือจะสืบเนื่องคือจะ delay ทุกอย่าง delay
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นก็ต้องมันก็ต้องเป็นเรื่องของของลูกค้าที่เราจะต้องมานั่งคุยกันว่าอ่ามันมันได้เกิดสาเหตุเพราะมาจากเราอาจจะต้องเป็นติดพายุมีติดปัญหาหลายๆอย่างเรือเข้าท่าไม่ได้นั่นคือเหตุสุดวิสัยค่ะ
อืม อือฮึ เรื่องของการจ่ายเงินด้วยค่ะ ผู้ประกอบการของเราเคยมาที่รายการของเรานะคะคุณผู้ชมคะ แล้วก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายเงิน เราส่งสินค้าไปก่อนเงินได้ช้าบ้าง เครดิตแบบ long term มากเลย
ค่ะ
เอ๊ะเราทำยังไง
ค่ะ
ทางบริษัทมีวิธีมีเทคนิคเคล็ดลับยังไงให้คุณผู้ชมบ้างคะ
อ่าแน่นอนค่ะถ้าเกิดในการส่งออกนะคะหนึ่งเราต้องรับ ที ที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาจากลูกค้า Deposit ก่อนเพื่อเอาของพวกนี้มาซื้อเอาเงินพวกนี้มาซื้อของ
ค่ะ
แล้วก็เวลาเราส่งออกปุ๊บอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะต้องจ่ายคือจะต้อง against shipping document ก็คือ
อืม
เอกสารส่งออกถ้าเกิดคุณไม่จ่ายคุณก็ไปเคลียร์ของออกไม่ได้
ค่ะ อืม
อันนั้นคือเทคนิคของเราค่ะ
เทคนิคเออ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจมากค่ะ อย่างนี้ค่ะ เรื่องของการส่งเสริมโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือกระทรวงพาณิชย์เนี่ย เขาช่วยยังไงกับดีไซเนอร์ไทยกับสินค้าไทยบ้างคะ
ค่ะอ่าหนึ่งก็มีการช่วยในระดับที่เรียกว่าพาดีไซเนอร์ไทยไปสู่ดีไซเนอร์โลก
อืม
ด้วยส่วนหนึ่งก็คือไปแล้วก็คือให้การข้อมูลในเชิงการส่งออกลงทุน
ค่ะ ค่ะ
อ่าหลายๆอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อการลงทุนในแต่ละประเทศ
อือฮึ
ให้ให้เรารับทราบอยู่ตลอดเวลาหรือแม้กระทั่งจัดสัมมนาหัวข้อต่างๆที่ที่ให้ผู้ประกอบการอย่างเราเข้าไปแล้วได้ประโยชน์
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อย่างดีไซเนอร์ที่จะไปได้ เขาต้องมีคุณสมบัติมากพอสมควรใช่ไหมคะ ถึง ถึงจะเข้าไปได้ระดับโลกขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ก็อย่างที่ถ้าไประดับโลกนั้นคือหนึ่งคือของเราจะต้องดูแล้ว ฝรั่งชอบสองคือไปไปแล้วไปรุ่งอย่างนี้คือเขาจะมีการสแกนมาเบื้องต้น
อือฮึ อืม ค่ะ
ค่ะ
อือฮะ
ว่าว่าเขาจะเลือกกลุ่มดีไซเนอร์กลุ่มนี้แล้วก็ต้องเอาของเข้าไปเรียกว่า present เป็นเป็นประเภทรูปภาพ
ค่ะ
มาอะไรอย่างนี้เขาก็จะมีการคัดเลือกว่าอ่าธีมนี้เทรนด์ตอนนี้บางนี้กำลังฮิตอยู่เขาก็จะเลือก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 จากดีไซเนอร์ไทยไปแล้วก็รวมกลุ่มกันไป
อืม ค่ะอย่างการไปออกงานแฟร์ทราบมาว่าหลายคนที่เป็นผู้ประกอบการเนี่ยไปออกงานแฟร์กรมก็มีการ
ค่ะ
support เรื่องของค่าใช้จ่ายให้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนตัวคุณปริชาติได้การ support
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
ก็จะเป็นเรื่องของการออกบูธที่จะมีช่วยช่วยกันอ่าส่วนหนึ่งกับผู้ประกอบการว่าให้ไปถึงตรงนั้นก็คือจะมีช่วยในเรื่องของการออกค่าพื้นที่ในการแสดงสินค้าค่ะ
ค่ะ อือฮึ อืม
อืม
ก็ถือว่าช่วยเราได้มากพอสมควรเนาะ
ค่ะพอสมควรค่ะค่ะ
ค่ะ ทุกวันนี้เวลาเราไปออกงานค่ะมีไหมคะบางงานที่เราตั้งใจอยากจะไปขายของแต่ว่าเขาให้เราโชว์สินค้าได้อย่างเดียว
อืมก็มีมีไหมก็คือโดยไปก็คงก็มีมีประสบประสบบ้างปัญหาบ้างนะคะก็คือไปลักษณะการเข้ามาเหมือนสัมผัส
ค่ะ
แต่ไม่ได้ซื้อ
ค่ะ
เหมือนแสดงว่าเอ๊ะยังไม่ซื้อราคาสูงไปหรือเปล่าหรือแบบเข้ามาดูก่อนแล้วค่อยมาคุยบางทีก็เดินผ่านไปเหมือนเข้ามามาสัมผัสดูดูลาดเลาเราก่อนอะไรแบบประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะอือฮึอือฮึค่ะนอกจากนี้ค่ะถามนิดนึงว่าการที่เราจะมาทำสินค้าแบบนี้เราต้องมีความรู้เรื่องของสินค้าที่เราทำมามากน้อยแค่ไหนถ้าใครอยากเป็นผู้ส่งออกบ้างแค่เอาสินค้ามาแล้วทำตัวเองให้เป็นผู้ส่งออกแบบนี้ถือว่าถูกต้องไหมคะ
ค่ะ อ่ามันก็ถ้าเกิดเราจะมาจับในเรื่องของสินค้าบางประเภทอย่างเงี้ยเราต้องรู้ก่อนเราต้องต้องหนึ่งตั้งใจใจรักก่อนสอง
อือฮึ
เราต้องรู้ว่า nature เขาเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะอย่างเช่นไม้แต่ละชนิด ใช้งานได้ได้มากน้อยขนาดไหนเราก็ต้องรู้ถึงขนาดนั้นค่ะ
โอ้
แม้กระทั่งยันไปส่งออกอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้ไม้ประเภทส่งออกได้บางประเภทส่งออกไม่ได้อันนั้นคือความยากในวงการเฟอร์นิเจอร์เรา
ค่ะ ค่ะ อืมเขาบอกว่าตอนนี้บ้านเราภาษีเป็นศูนย์แล้วค่ะอ่าฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังมีอย่างอื่นที่มาเป็นกำแพงกั้นเรื่องของภาษีแทน
ค่ะ
อือฮึ
ก็เรื่องเรื่องของภาษีตอนนี้ก็คือเราปลอดปลอดภาษีไปแล้วก็ยังมีเรื่องของเรียกว่าอะไรการอ่าถ้าเกิดพูดในของประเทศไทยเนี่ยก็จะมีเรื่องของภาษาเข้ามาเกี่ยวข้องตอนนี้ที่อาจจะต้องซื้อขายตอนนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นค่ะยิ่งเปิดอาเซียนแล้วเราต้องยิ่งต้องสู้เพื่อนบ้าน
อ๋อ ค่ะ
ในประเทศสิงคโปร์หรือมาเลเซียเราต้องสู้เขาให้ได้ในเรื่องของภาษา
อือฮึ
จะต้องพูดให้ได้ค่ะ
ค่ะ เรากลัวไหมคะว่าวันหนึ่งเอ๊ะถ้าสมมติว่าเรามีต่างชาติเข้ามาทำงานกับเราอาจจะแบบว่ามาเอาสูตรมาเอาเทคนิคเคล็ดลับแล้วไปผลิตที่บ้านเขาอย่างประเทศจีนก็ได้เพราะว่าต้นทุนของเขาถูกกว่าเราเยอะมากค่ะ
ค่ะค่ะก็เราจะต้องมีมาตรการในการควบคุมอ่าเรื่องข้อมูลภายในบริษัทของเราไม่ให้รั่วไหล
ค่ะ
เวลแม้กระทั่งสกรีนลูกค้าเราก็ต้องสกรีนถ้าเกิดมาในโซนของเรียกว่าอะไร ไต้หวันจีนอันนี้เราคือเราต้องสกรีนก่อนเบื้องต้นว่ามาแล้วมาทำอะไร
อือฮึ อืม ค่ะ
บางทีก็มีมาซื้อตัวอย่างไปโดยจ่ายราคายอมจ่ายราคาแพงเพื่อยกตัวอย่างไปประเทศเขาก็มีลักษณะแบบนี้ก็มีมา
อ๋อก็เคยเจอมาแล้วด้วย
เคยเคยเจอค่ะแล้วก็มีมาเกือบมาทุกเกือบมาทุกปีอย่างเงี้ยค่ะมามาถามแล้วทำยังไงอันนี้ลักษณะยังไงคือเราเราเราต้องเราต้องรู้อยู่แล้วว่าการถามเชิงลึกอย่างนี้เพื่อประโยชน์อะไร
ค่ะ อืมเราก็จะดูออกทันที
เราต้องรู้ใช่เราจะต้องดูออกทันทีโดยประสบการณ์ของเราเราเจอคนอย่างนี้มาเยอะเราจะรู้ออกจะดูทางออกทันทีว่าอันนี้มามีมีประสงค์มีมีประสงค์ไม่ไม่ดีแล้วอ่า
ค่ะ ค่ะเอออย่างเรื่องของการหา partner ด้วยค่ะหลายคนก็แบบอยากมาหา partner บ้างมากๆเรามีเทคนิคการที่จะไปหาคู่ค้าหรือไปหา partner ในต่างประเทศยังไงบ้างคะ
ค่ะอ่าส่วนหนึ่งที่ที่เราจะมี partner หรืออ่า distributor พวกนี้นะคะคือก็ต้องมีมีการที่พูดคุยกันอ่าเบื้องต้นแล้วก็เราก็ต้องมีการ
ค่ะ
set strategy ว่า
อือฮึ
คุณจะเป็น distributor เราหรือเป็น partner เราคุณต้องทำอะไรให้เราได้มั่งแต่ละปี และ location ในการทำธุรกิจคุณอยู่ใน
อืม
location ไหนอยู่ในอยู่ในโซนที่เรียกว่าคนพลุกพล่านหรือเปล่าเราต้องต้องดูองค์ประกอบกันหลายๆเรื่องถ้าเกิดไปไปแล้วเราไปอยู่ในซอยแคบๆไม่สร้างผลประโยชน์อะไรให้เราหรือไม่ได้มีการซื้อขายเข้ามาเพราะว่าคุณทำตลาดของคุณเองไม่ดี
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างนี้เราก็ต้องมีการการสกรีนเบื้องต้นจะต้องมีการเซตเป็น
อืม
agreement ขึ้นมาว่าให้เขาอ่านว่าเขาสามารถ
ค่ะ
accept ได้มากน้อยขนาดไหน
อืม
ค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะอยากให้คุณปริชาติฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะที่สนใจอยากจะเป็นผู้ส่งออกค่ะแล้วก็อยากประสบความสำเร็จแบบนี้ด้วยค่ะ
ค่ะก็ทุกคนสามารถทำธุรกิจได้นะคะโดยศึกษาข้อมูลอย่างถี่ถ้วนนะคะโดยผ่านกระทรวงต่างๆที่ให้ข้อมูลนะคะ และสองนะคะคือเราจะต้องรู้ว่าสินค้าเราเนี่ย เหมาะกับประเทศนั้นๆหรือเปล่าถ้าเกิดไปแล้วส่วนมากจะมีข้อห้ามอะไรบ้างในการส่งส่งออกหรือนำเข้าของประเทศนั้นเราควรศึกษาอย่างให้ถี่ถ้วนนะคะ
อืมนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือข้อมูลนะคะที่ทางรายการอาเซียนบวกหกนำมาฝากให้คุณผู้ชมค่ะเป็นทั้งเรื่องของประสบการณ์และก็ความคิดเห็นดีๆนะคะที่เป็นประโยชน์กับ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี อย่างมากเลยค่ะในช่วงนี้เราต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะนั่นก็คือคุณปาริชาติปูเรวานค่ะตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายส่งออกต่างประเทศ Able Interior Workshop ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผู้ชมคะรายการของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีสาระดีๆค่ะแล้วก็รวมไปถึงคำแนะนำที่น่าสนใจอีกค่ะพักสักครู่ค่ะ